เอาสมุดเลยนะครับ วันนี้ส่งลูกค้า นะครับ ไปลอง test ไปลองทุกอย่างนะครับ ทั้งแก๊สทั้งจูนแก๊สนะครับ ลูกค้าวิ่งมาจากอ่างทองนะครับ วิ่งมาอากจากทอง หนึ่งร้อยห้าสิบ โลนะครับ วันนี้ เราก็ดูแลให้เต็มที่นะครับ ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับ ก็เอาให้มันเต็มที่ก็เอาให้มันจบนะครับ คันนี้อุปสรรคก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ไล่ให้เต็มที่แน่นอนนะครับ ดูนะครับมาจากอ่างทองครับเอาเอาขอบคุณครับ ไปแล้วครับ มาจากอ่างทองมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ผมก็ไล่ให้เต็มที่นะครับ จบให้ได้หนึ่งวันนะครับ ลองแล้วลองอีกลองอีกลองแล้วนะครับ ลองให้ชัวร์นะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ ไปลองไปลองนี่ผมก็ไปลองกับลูกค้านะ ไปจูนแก๊สนี่ก็ไปจูนกับลูกค้าด้วยนะครับ จะได้รู้กันว่า เราทำจริงจบจริงแน่นอนนะครับ ผมขอบคุณลูกค้าที่มาจากอ่างทองขอบคุณครับ